สวัสดีค่ะ วันนี้เราจะมาทำน้ำเต้าหู้ทำกินเองง่ายๆกันค่ะ มีทั้งแบบน้ำเต้าหู้ธรรมดาและน้ำเต้าหู้ผสมงาดำนะคะ ไปเริ่มต้นทำกันเลยนะคะ ล้างถั่วให้สะอาดนะคะ ถั่วเขียวล้างให้สะอาด ล้างหลายๆน้ำค่ะ สัก 4-5 น้ำนะคะ ให้เศษสิ่งสกปรกออกให้หมดค่ะ ให้กลิ่นเหม็นสาบให้สิ่งสกปรกออกให้หมดเลยนะคะ แช่ถั่วเหลืองไว้นานประมาณ 4 ชั่วโมงค่ะ ถ้าแช่นานมากเกินไปก็จะไม่ดีนะคะ มันจะเหม็นสาบค่ะ 4 ชั่วโมงนี่พอดีแล้วค่ะ วันนี้เราจะแบ่งน้ำเต้าหู้ของเราไปทำน้ำเต้าหู้งาดำด้วยค่ะ เราจึงต้องคั่วงาให้หอมนะคะ คั่วงาให้สุกหอมนะคะ นำไปบดกับเครื่องบดค่ะ พอละเอียดค่ะ พอแช่ถั่วเหลืองครบ 4 ชั่วโมงนะคะ แล้วนำมาล้างอีกครั้งค่ะ ล้างให้สะอาดให้หมดกลิ่นเหม็นสาบนะคะ จากนั้นนำถั่วที่ได้มาปั่น ใช้ถั่ว 500 กรัมต่อน้ำ 3 กิโลค่ะ ถ้าน้ำเหลือนำกากที่ได้มาปั่นรอบ 2 ก็ได้นะคะ เราแบ่งน้ำเต้าหู้ออกเป็น2ส่วนนะคะ ส่วนแรก น้ำเต้าหู้ธรรมดา อีกส่วนเราจะมาใส่งาดำนะคะ งาดำที่เราคั่วไว้แล้วเราก็ นำมา ใส่เครื่องปั่นแล้วก็ จากนั้นเราก็ปั่น นำไปแยกกากนะคะ เสร็จแล้วเราก็แยกกากออกมา จากนั้นเราจะนำไปต้มไฟกลางค่ะ ค่อนข้างอ่อนค่ะ หมั่นคนที่ ก้นหม้อนะคะ ไม่งั้นมันจะติดค่ะ เสร็จแล้วค่ะ ขั้นตอนการทำน้ำเต้าหู้ง่ายๆไว้กินเองนะคะ ใครชอบช่วยกดไลค์กดติดตามให้ด้วยนะคะ วันนี้ต้องขอลาไปก่อนค่ะ สวัสดีค่ะ